สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะวันนี้แก้วสุพรรณ bonsai on the rock นะคะจริงๆไม่ได้คิดจะทำคลิปนี้ด้วยนะคะจริงๆก็คือว่าเรื่องมันเกิดมาจากว่าคือช่วงนี้มันเป็นหน้ามะสังนึกออกไหมคะคือลูกมะสังต้นที่บ้านพี่แก้วเนี่ยที่ติดลูกเนี่ยคือปรากฏว่ามีอยู่ประมาณ 2-3 ลูกก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับเขานะคะแล้วทีนี้วันนั้นได้มีโอกาสไปที่ชมรมบอนไซสุพรรณนะคะแล้วก็ไปเจอน้องที่นี่เนี่ยเขามีมะสังก็คุยกันว่าหน้านี้มีลูกมะสังเพาะมะสังกันแล้วนะอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆอะไม่ได้อยากเพาะมะสัง <laughs> นึกออกไหมคือจริงๆแล้วจะเอามะสังจะเอากล้ามะสังมาก็ต่อเมื่อเราจะต้องเอามาเสียบรากอะไรอย่างงี้นะคะก็คือใช้วิธีพี่แก้วปกติก็ไม่ค่อยได้เพาะหรอกนะเพราะว่า ใช้วิธีไปขอมากกว่า <laughs> คือเราขอมาแค่ไม่เท่าไหร่อะเพราะว่าไม้เราน้อยนะเวลาพี่แก้วทำก็ปีละต้น2ต้นอะไรก็ว่าไปแต่เอาล่ะ ความต้องการจริงๆอะนะคะก็คือว่าอยากกินส้มตำมะสังทุกๆคนทราบหรือไม่คะว่าลูกมะสังเนี่ย ลูกมะสังเนี่ยเราสามารถเอามาทำอาหารรสเปรี้ยวได้เช่นน้ำพริกกะปินะจ๊ะส้มตำมะสังเนี่ยเป็นอาหารที่แบบว่าเกิดมาเพิ่งเคยกินนะคะแล้วก็รู้สึกว่าติดใจเพราะว่าความเปรี้ยวของมะสังเนี่ยมันไม่ได้เปรี้ยวอย่างเดียวนะคะคุณมันมีความหอมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือคนที่แนะนำคนแรกก็คือคุณลุงเสถียรนั่นเองคุณลุงเสถียรวงศ์วิรัตน์นะคะก็เป็นอาจารย์ของพี่แก้วนี่แหละก็ทั้งเคารพแล้วก็นับถือท่านนะคะแล้วก็วิชาการประสิทธิ์ประสาททั้งหมดก็ส่วนมากเลยนะคะ 90% ก็มาจากคุณลุงเสถียรนี่แหละค่ะนะคะเอาล่ะ ก็ส้มตำมะสังมันเป็นอะไรที่อร่อยมากคือใช้แทนมะนาวหลักๆก็คือใช้แทนมะนาวนั่นเองแต่มันจะมีความกรอบของเม็ดมะสัง และก็มีความหอมของเม็ดมะสังนั่นเองนะคะแต่ว่าคือด้วยความที่คือน้องเขาก็ คิดว่าพี่แก้วจะมาอีกทีนึงก็คือวันอาทิตย์แต่ปรากฏว่า พี่แก้วไม่อยู่แล้วก็ไปธุระไปเหนือขึ้นเหนืออยู่ 4-5 วันนะคะกลับมาก็คือน้องก็ยังเอาไว้ฝากไว้ฝากอาจารย์คิดไว้ทีนี้ฝากไว้ก็คือเขาใส่ถุงไว้อะนึกออกปะคือเขาเข้าใจคือเขาเข้าใจไม่ตรงกับพี่เขาคิดว่าพี่แก้วอะอยากจะเพาะมะสังเขาก็เลยหมกไว้ให้ก็คือก็สุกอะสุกนึกออกไหมรับประทานไม่ได้แล้วแหละมันก็เละ อย่างที่เห็นนะคะก็เลยจำใจจะต้องคือไม่ได้กินแต่ว่าต้องมีเม็ดอะค่ะเนี่ย
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้มันเป็นหน้ามะสังนะคะก็มองที่ต้นมะสังนะคะถ้าเห็นลูกมะสังแล้วข้างล่างเนี่ยก็จะมีลูกหล่นเต็มพื้นเลยนะคะหน้านี้เป็นหน้าที่มะสังร่วงแล้วล่ะค่ะร่วงแล้วพอเราเก็บเข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเอามารับประทานอาหารได้นะคะเอามาทำอย่างที่บอกนะคะมาแทนความเปรี้ยวได้แทนมะนาว แทนมะขามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำปลาช่อนก็อร่อยนะคะน้ำพริกกะปิหรือว่าส้มตำมะสังนั่นเอง ซึ่งพี่แก้วจริงๆแล้วอยากกินมากเลย แต่ว่าด้วยความก็อย่างที่บอกอะเนาะ ก็เลยโดนทอดทิ้งไว้ประมาณ 5 วันก็จะเละแบบนี้ เห็นไหมคะ เราใช้วิธีการแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ไปเก็บมาแล้วต้องการเพาะนะคะ ให้ทิ้งไว้ให้เน่าแบบนี้ก่อนนะคะ คือถ้าไม่เน่านะ แปลว่า เม็ดนะไม่เจริญเติบโตแล้วก็ไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ นี่เป็นวิธีหนึ่งนะคะ บางคนเก็บมาแล้วก็เป็นลูกแข็งๆนะคะ แล้วก็ พยายามใช้มีด ใช้มีดแบบว่าสับเปลือกตรงเนี้ย คือเห็นเปลือกเขาแข็งเขาก็จะพยายามมาออกนะคะ วันก่อนก็มีน้องแชทมาถามว่า ทำไมผมเพาะไม่ขึ้น ก็เลยถามไปถามมาว่า อ๋อ น้องเอาเม็ดมะสังอะนะคะ ได้ลูกมาเป็นลูกแข็งๆอะนะคะ แล้วก็เอามาทำการผ่า แล้วก็เอาเม็ดเขามาร่อนแบบนี้แหละ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอาไป ลงปลูกแบบเปียกเลยนะคะ เปียกหมายถึงว่าพอได้เม็ดมาแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด ยังล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เอาไป ลงเพาะเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีการที่มะสังไม่ชอบนะคะ มะสังต้องรอให้ ตรงนี้เขาเน่าก่อนอย่างแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยแคะเอาเนื้อออกมานะคะ เอาเนื้อกับเมล็ดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาทำการล้างล้างล้างให้เขาสะอาด มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ผลไม้หรือก็วิธีการเพาะนะคะ แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะคะ บางชนิดต้องผึ่งลมให้แห้งสนิท 2-3 วันก่อนนะคะ ถึงจะปลูกได้นะคะ ปลูกสดๆอย่างนี้ยังไงก็ไม่ขึ้นนะจ๊ะ มันเป็นวิธีการของแต่ละชนิดนั่นเองนะคะ สำหรับมะสังก็พึงระลึกไว้เสมอนะคะ ว่าแยกเนื้อ ออกจากเมล็ดออกให้หมดนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ บี้ๆ เพราะว่าเนื้อเขาจะเป็นแบบว่า เหมือน ใครๆรู้จักฝรั่งไหมคะ ฝรั่งสุกอะ ลักษณะนั้นเลยนะคะ ก็บี้ๆ แล้วก็จะเจอเม็ดเขาแบบนั้นนะคะ ก็ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ ขยี้ขยี้ขยี้ แล้วก็เดี๋ยวล้างหลายๆน้ำนะคะ ล้างแบบนี้ เพื่อที่จะเอาเนื้อเขาออกนะคะ เนื้อเขามีรสเปรี้ยว เนี่ยแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นวิธีการ เนี่ย วิธีการแบบนี้ก็จะทำให้เนื้อแยกออกจากเมล็ดโดยง่ายนั่นเองนะคะ นี่เป็นแบบว่า <laughs> ก็เป็นวิธีปกติอะนะ อันนี้เป็นจริงๆก็ไปช่วยลุงเถียนะ สมัยที่ยังเป็นมือใหม่อะเนาะ เขาทำอะไรก็ไปนั่งทำกับลุงว่าเขาทำอะไรจริงๆแล้วคือเราเติบใหญ่ขึ้นมาจากการเรียนรู้ที่ได้ไปสัมผัสของจริงนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็อาศัยคลิปอาศัย YouTube จากพี่ๆที่เขานำเสนอก็แล้วกันเนาะ ทุกๆคนอยากนำเสนอสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ถูกต้องเสมอนะคะ อันนี้ก็ล้างเอาออกให้หมดแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ กลางวันทำงานค่ะ กลางคืนก็ทำไม <laughs> ก็เล่นบอนไซขายประกันนะคะ ก็มีความสุขดีค่ะ ตามอัตภาพนะคะ ความสุขอยู่ตรงไหน ตัวเราก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นนะคะ อาจจะค่ำมืดดึกดื่นนิดนึงนะคะ ใครเขาอาจจะแบบไปดูซีรีส์กันแล้วนะคะ แต่พี่แก้วสุพรรณก็ยังไม่ดูซีรีส์นะ ก็มานั่งทำนู่นทำนี่อะไรตามภาษาของพี่แก้วนะจ๊ะ เอาละล้างประมาณ 3-4 น้ำ เราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้ได้แล้ว ดูลักษณะของน้ำเห็นไหมคะ น้ำใส น้ำใสแล้ว หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าไม่มีเนื้อแล้ว คือทำไมถึงวอรี่กับเนื้อ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อเวลาเราเอาไปผึ่งลมเนี่ย เดี๋ยวเนื้อเขาจะไปเกาะกับเมล็ด อันนั้นซึ่งเราไม่โอเค เราจะให้เนื้อออกจากเมล็ดให้หมด จะให้เมล็ดเราอะใส ใสนึกออกไหมคะ เพื่อที่จะได้งอกขึ้นมาในเวลาต่อไปนั่นเอง คือเนื้อเนี่ยจะนำความชื้นเข้ามาแล้วทำให้เกิดเชื้อรานั่นเองนะคะ สาเหตุที่ต้องเอาเนื้อออกให้หมดนะคะ ตอนนี้ก็น้ำใสแล้วนะคะ เป็นน้ำที่3ที่4แล้วล่ะ ก็น่าจะดีพอสมควรและสะอาดพอสมควรแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องถึงกับขนาดใช้น้ำยาล้างจานเด้อ ก็ใช้น้ำธรรมดาอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ แยกเนื้อออกจากเมล็ด ออกจากเมล็ดได้นะคะ อันดับต่อไปก็เอาไปผึ่งค่ะ ไปผึ่งลมนะคะ ไม่แนะนำให้ไปผึ่งแดดนะ เอาไปไว้ในห้องส่วนที่มันไม่มีแดดอะค่ะนะคะ ผึ่งไว้ 3-4 วัน
หลังจากที่เราผึ่งลมมาได้ 3-4 คืนก็จะได้เม็ดประมาณนี้นะคะสำหรับ ขอบอกเทคนิคนิดนึงใครที่มีเม็ดมะสังแบบนี้นะคะมะสังเนี่ยเราจะเก็บกันได้ปีละครั้งเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ลงเพาะเลยหลายๆคนก็ลงเพาะแบบนี้แต่ว่า ใครที่ยังไม่ลงเพาะนะคะก็ ใส่กล่องที่ หรือถุงพลาสติกหรือกล่องหรืออะไรก็ได้นะคะที่มันสามารถที่น้ำเข้าไม่ได้อากาศเข้าไม่ได้นะคะแล้วเก็บเข้าไปในช่องผักนะคะคุณจะสามารถใช้มะสังเนี่ยได้ตลอดเลยนะ เคย 2-3 ปีอะแล้วก็เอาไปให้พี่อีกคนนึงเขาก็เพาะขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆความต้องการของพี่แก้วเนี่ยไม่ได้ต้องการเยอะนะคะก็เลยกลายเป็นแบบนี้เนาะเอาล่ะ ก็แบบนี้เดี๋ยววันนี้มาเพาะกันนะคะหลายๆคนเข้าใจว่ามะสังก็คือพืชทั่วๆไปเหมือนกับ ต้นไม้ชนิดอื่นนะคะจริงๆแล้วการเพาะเม็ดของไม้บอนไซแต่ละชนิดแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นถ้าคุณทำถ้ามีใครมีมะนาวเทศถ้าใครมีมะนาวเทศนะแล้วก็มาทำแบบนี้ไม่ได้นะคะมะนาวเทศส้มมะนาวเทศส้มมะนาวตระกูลมะนาวนะคะมะนาวเทศส้มแก้วนะคะต้นดอกแก้วนั่นน่ะค่ะ อยู่ในตระกูลของส้มนะคะทีนี้เวลาเพาะอย่าเอามาตากแดดแบบนี้เด็ดขาดนะคะถ้าเกิดคุณเอามาตากแดดแบบนี้เหมือนมะสังอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะอย่าทำให้เม็ดเขาแห้งเราต้อง บีบเขาออกนึกออกไหมนึกถึง พอดีก็ไม่มี มะนาวเทศนะคะเขาจะเป็นลูกสีแดงใช่เปล่าแล้วบีบปุ๊บ เพาะปั๊บนึกออกไหมแก้วก็เหมือนกันบีบออกปุ๊บเพาะปั๊บนะคะถึงจะขึ้น ส้มก็เหมือนกันนะคะบีบปุ๊บแล้วก็เพาะปั๊บคุณถึงจะ ประสบความสำเร็จทำให้เขางอกได้ แต่มะสังไม่ใช่อยู่ในตระกูลส้มก็จริงแต่มะสังเนี่ย เขาชอบความแล้งเขาชอบความแล้งนั่นเองเขาไม่ชอบความชื้น เพราะฉะนั้น ดินที่เพาะเขานะคะ 1ทำให้เม็ดแห้งแบบนี้นะคะพอทำให้เม็ดแห้งแบบนี้ด้วยลมนะคะ เราไปเอาไปผึ่งลมนะคะ จนแห้งแบบนี้ แล้วก็ดินที่ใช้ เพาะมะสังนะคะไม่ได้ใช้ ขุยมะพร้าวอย่างที่เราคิดกันนะคะ ดินที่ใช้สำหรับเพาะมะสังเราใช้ตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยคือทรายนะคะทราย1ส่วนทรายหยาบ1ส่วนแล้วก็ขี้เถ้าแกบนะคะขี้เถ้าแกบอีก1ส่วนก็คือเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ ผสมกันเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปใช้เป็นวัสดุ คลุมเป็นวัสดุปลูกของลูกมะสังนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาเรารดน้ำมะสังอย่างที่บอกเขาเป็นไม้ที่ชอบ ความแล้งเขาไม่ชอบน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรรดน้ำทุกวันนะ พอเราทำแบบนี้แล้ววัสดุปลูกแล้วนะคะแล้วก็เอาเม็ดมะสังโรยลงไปใช่ไหมทีนี้ ตั้งกลางแดดค่ะรดน้ำให้ชุ่มรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ จนเม็ดเขาเปียกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปวางกลางแดดนะคะ เราไม่รดน้ำเขาทุกวันเหมือนไม้ชนิดอื่นนะคะ วางกลางแดดเลยวางโหดๆเลยนะ เสร็จแล้วก็รดน้ำพอเปียกแล้วก็จะไม่รดอีกจนกว่าดินจะแห้ง ก็เช็คดินทุกครั้งอะนะคะว่ามันแห้งหรือยัง ถ้าแห้งแล้วเราก็รดทำไมต้องทรายทำไมต้องทรายทรายเนี่ยมีส่วนประกอบของความชื้นแต่ว่าไม่แฉะนั่นเองนะคะมะสังชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ขี้เถ้าแกลบเนี่ยเป็นอะไรที่มะสังชอบนะคะ เวลาเราเพาะทุกครั้งหรือผสมดินปลูกเนี่ยพี่แก้วจะผสมขี้เถ้าแกลบเข้าไปด้วยนะคะ เพราะขี้เถ้าแกลบมี B1 รู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงเอาต้นอะไรนะเข็มหรืออะไรที่ เข็มหรือต้นไม้ต้นโมกต้นอะไรทั้งหลายแหล่ที่เขาชำขี้เถ้าแกลบอ่ะ มันถึงได้ออกรากเร็ว ก็เพราะว่าเขามี B1 นั่นเองนะคะ แล้วก็เลยเอามาใช้ในการเพาะต้นไม้หลายๆต้นนะคะ พอผสมให้เข้ากันแล้วเราก็เอาไปลงอย่างที่บอกนะว่าไม่ได้อยากเพาะเยอะไงแต่มันบังเอิญเพาะ นึกออกไหมก็เลยต้องเพาะ บังเอิญขึ้นมาก็ปีนี้ต้องการใช้ไม่ถึง10ต้นหรอก เพราะว่า แม่มะสังเนี่ยก็มีไม่เยอะแล้วก็ ถ้าจะเกาะก็คือก็คงจะเป็นการเอาลูกเขามาแล้วก็เอามาเสียบรากนั่นเอง เพราะว่าพี่แก้วถนัดเสียบรากแบบนั้น คือมะสังเล็กๆอ่ะไม่ค่อยเล่นนะคะ กดดินลงไปให้แน่นพอสมควรนะคะ แล้วก็โรยเม็ดมะสังลงไป นี้ จะใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะ คือมันเยอะไง เดี๋ยวนี้ไปเก็บใส่ตู้เย็นต่อ คือไม่ได้ต้องการลูกมะสังขนาดเยอะขนาดนี้นึกออกไหมก็เพาะลงไป คือเก็บสดเลย เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าเพาะเก็บสดเลยแล้วก็ทำเลย เขาถึงจะขึ้นดีนะคะ ใช้ช้อนกดลงไปแบบนี้เลยนะ เนี่ย เพราะเขามีความแข็งไง แล้วก็เขี่ยๆๆกล้าเขาจะได้ไม่ กล้าเขาก็จะได้ไม่ขึ้นเบียดกัน นะจ๊ะ กดลงไปแบบนี้ แล้วก็กลบหน้าค่ะ กลบหน้าเลย ด้วยทรายกับขี้เถ้านี่แหละ กลบบางๆนะคะ ไม่ได้กลบหนามากขนาดนั้น กลบให้มิดเม็ดเท่านั้นพอนะคะ ไม่ต้องหนามาก กดลงไปค่ะ ให้แน่นๆ แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำให้ชุ่ม อุ้ย รดน้ำให้ชุ่มนะคะ น้ำตรงนี้ผสม B1 ด้วยนะ พี่แก้วผสม B1 เข้าไปในอัตราส่วนก็เนี่ย 1 ลิตรนะ ก็กับ B1 ประมาณ 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ เนี่ยค่ะ รดเข้าไปให้เขาชุ่มเลยนะคะ แล้วเพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่รดเขาอีกแล้วนะ รดแบบนี้ไปเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปตั้งกลางแดด ตั้งกลางแดดจัดๆเลยนะ บ้านพี่แก้วไม่ต้องห่วง ซาฮาราเนี่ย บ้านพี่แก้วนี่ซาฮาราจริงๆเลยนะ คือใครๆเขาตกกัน เขาบอกว่าฝนตกที่นั่นที่นี่ ไม่ต้องห่วงนะคะ หรือว่าน้ำท่วมที่นั่นที่นี่ น้ำท่วมสุพรรณก็ไม่ต้องห่วงพี่แก้วนะคะ ไม่ประสบอุทกภัยแต่อย่างใดนะคะ <chuckles> มันเป็นเขตเงาฝนนะตัวเองนึกออกไหม มันก็ไม่ มันก็เลยแบบ ก็เลยเหมาะกับมะสัง มะสังโรคของมะสังก็คือโรคเชื้อราค่ะ ก็คือถ้ามี เชื้อราก็คืออะไรอะ ความชื้นไง คือเขาโดนความชื้นไม่ได้ เขาจะเสียชีวิตทันทีนะคะ แล้วปรากฏว่าพี่แก้วเนี่ย ไม่เคยเลี้ยงมะสังตายนะทุกคน เพราะอุณหภูมิให้ไง อุณหภูมิให้แน่ กลบเม็ดไปแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่ นี่มันเป็นใบไม้นะคะ กลบเม็ดไปแล้วด้วย กลบเม็ดบางๆด้วยเครื่องปลูกไปแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวส่วนต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวอันนี้ คือด้วยความที่ ไม่ได้เยอะไง ก็เลยเดี๋ยว ใส่ภาชนะที่ปิดฝาให้สนิทนะคะ กันอากาศเข้าและกันอากาศออกด้วยนะคะ กันความชื้นเข้าและความชื้นออก แช่ในช่องแช่ผักนะคะ ห้ามเข้าช่องฟรีซแล้วก็ห้ามเข้าตรงกลางนั้นไม่ได้นะคะ เอาช่องที่ต่ำสุดก็คือช่องแช่ผักนั่นเองนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้ตลอดปีแล้วก็สำหรับใครที่ก็ถ้าใครอยากได้ใครไม่มีก็บอกนะ เดี๋ยวส่งไปให้เอาป่ะ เอาป่ะ เนี่ยค่ะคือไม่ได้ใช้แล้วไง แต่ก็เสียดาย เนาะอะสำหรับใครที่ดูมาจนจบคลิปแล้วก็ไม่มีเม็ดมะสังนะคะ เดี๋ยวส่งซองจดหมายน้อยๆไปให้ เอาไหมดีไหมดีไหมขี้เกียจปลูกอ่ะมันเยอะ นะจ๊ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะไปรบกวนอีก ว่ายังไม่ได้กินส้มตำเลย ว่าจะมาทำส้มตำแล้วก็ไม่ได้ทำส้มตำก็เอามาเพาะให้น้องๆดูวิธีการหลายๆคนยังเพาะมะสังไม่เป็นนะคะ แล้วก็ ใครที่อยากได้ก็ ส่งที่อยู่มานะคะเดี๋ยวพี่แก้วส่งให้ก็น่าจะไม่เกิน 3-4 ซองแหละเนาะลองเอาไปเพาะดูลองไปเพาะมะสังดูนะคะขึ้นแน่นอนเพราะว่าเป็นมะสังปีนี้นะคะ จริงๆเดี๋ยวก็ถ้าไม่มีใครเอานะก็จะไปอยู่ในช่องแช่ผักเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ อยากให้พี่แก้วทำอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สอบถามกันมาได้นะคะ เพราะว่าช่องนี้เราทำมาเพื่อ มือใหม่นะคะบอนไซมือใหม่จริงๆนะคะ คนที่ไม่ค่อยรู้อะไรนะคะ อย่างพี่แก้วนี่อยู่ชั้นประถมแล้วนะคะเป็นประถมแล้วนะคะ ทีนี้ใครที่อยู่ในระดับอนุบาลแล้วยังไม่รู้อะไรก็ถามพี่แก้วมาแล้วกันเนาะระดับด็อกเตอร์ระดับปริญญาตรีก็ไม่ต้องถามเด้อตอบไม่ได้ นะจ๊ะเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วเดี๋ยวพอขามไปหาที่วางที่เดี๋ยวจะเอามะสังไปวางไว้ในที่กลางแดดอย่างที่บอกนะคะ วางกลางแดด ดินไม่แห้งหน้าดินไม่แห้งอย่ารดน้ำนะจ๊ะนั่นเองแล้วก็น่าจะประมาณแต่งอกช้านะประมาณ1 เดือน เป็นเดือนเลยกว่าเขาจะงอกค่ะ วันนี้พี่แก้วต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ